สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรากลับมาในรายการเกมซิตี้ผมโตวันนี้เรากลับมากับ
แล้ว
ตัวเฮียเออไม่ใช่อยู่กับเพื่อน เอ้ยมาแล้วระเบิด วันนี้เรากลับมาเกียนเซิร์ฟไม่ไม่ได้เกมมาเกียน map ของพวกเราเองดีกว่าคือ
เลยเปื่อยเลยเปื่อย
เลยเปิดเลยเปิด
มา
เลยเปื่อย
มี
เลยเปื่อยเลยเลยเปื่อย
วันนี้อยู่กับใครมั่งรายงานตัวมั่ง
ผมอังครับ
ผมคนครับ
กวนตีนครับ
มาครับเอ้ยไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมจะสร้างระเบิดปรมาณูครับอย่าเพิ่งมา
ไป วันนี้เรามาทำลายเซิร์ฟกันดีกว่า ให้เซิร์ฟนี่มันเป็นจุนเลย
เนี่ยคุณมายืนมายืนมายืนกับผมมา
ผมต้องสร้างสร้างเซิร์ฟเนี่ยแล้วมาเล่นกันตายแล้ว
มายืนกับผมมา ในวงล้อมนะมายืนกับผมมาเดี๋ยวผมจะสร้างเครื่องบิน
อะไร นี่ มามาทุกคนมายืนไอ้ทุกคนมายืนด้วยกันทุกคนมายืนด้วยกัน
ไอพ่นให้ดู
ทุกคนมายืนด้วยกัน ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมามายืนมายืนมายืน
มายืนมายืนเร็วมายืนเร็วมายืนเร็ว
แป๊บนึงนี่ไหนวะ
ลอยลอยได้
ไอ้เหี้ยมันดูมันดีดกูดิ
แม่งดีสักกูบินได้อะ
กูบินน่ะ ไอ้เหี้ยมึงโดนบินวะมึงดูดิไอ้เหี้ยโคตรสูงอะ
อ้าว กูบิน มาไกลชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่เยอะๆเลย ใส่เยอะๆแม่งเลย
เฮ้ยโตเจอเลขเว้ย
ไม่ มันไม่จำเป็น ทุบทิ้งไปเลย มันไม่จำเป็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าเรามาตั้งเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่เอามัน ช่างแม่งเลยเละเลยไม่
จากมุมมอง ไอ้มุมมองเท่าไหร่วะ
ช่างแม่ง
สองร้อยห้าสิบฟุต
กู กูระเบิดทั่วเลยอะ
อ่า แล้วก็คุณจะเห็น ไอ้ภูเขาลาวา ของแอฟริกาใต้ ไอ้เหี้ย
มา มาแข่งกันระเบิด map ดีกว่าคนไหนระเบิดระเบิดเดี๋ยวเกินครึ่งเกาะเป็นผู้ชนะจบ
เอ้ยอย่าบินมาเว้ยอย่าบินมา
มาเว้ยไม่กูจองเขาเรื่อยมา
เฮ้ยอย่าบินมาเดี๋ยวกูสร้างเครื่องบินให้มา
กูจอ เครื่องบิน ที เอ็น ที นะเว้ย
เออมา
ไหนวะ
เดี๋ยวกูสร้างให้เออรีบกัน เดี๋ยวกูสร้างให้สี่อันเลย
ได้ได้ กูจะไม่ซื้อ
กูจะระเบิดเซิร์ฟตัวเองอยู่
โอ้ กูตั้งไงวะ กูจะสร้างบ้าน ที เอ็น ที เลย
ระเบิดแม่งเลย ไม่สนแหละ ระเบิด
โอ้โห คนแม่งหายไปไหนกันหมดเนี่ย
สร้างกำลังสร้างไพลอตอยู่
อ่าใครสนใจก็
bye bye
มาเล่นได้
คนที่มาเดี๋ยวกู
เอา
นะสนใจก็เล่น
สร้าง
เย่
ได้
น่าเล่นน่าเล่นไปเล่นด้วยคน <laughs> นี่มันอะไรอะ
อะไรมันยุ่งอะไรกับกูเนี่ยไปนู่น
เขาบอก bye bye เพื่อนขอให้โชคดีไปแหละ
เฮ้ยไอ้โต มึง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 
<laughs>
เขากูนั่นไงมันก็ระเบิดหมดมึงเห็นไหม โอ้กู จะระเบิดภูเขาแล้วลาวงลาวากูก็ไปแล้วเฮียไปแล้ว
อ่ะ อ่ะทดแทนอ่ะอ่ะทดแทนระเบิดให้ทดแทนให้
เออนี่ไง
ทดแทนคืนให้
เอา เอาเอาลาวาเฮียเสียงฟูฟูฟูเลยฝ่าย
เอาตัวแทนระเบิดให้ครับ
ว้าว
อีกแล้วเหรอ
ใครอยากบินได้มั้งเฮ้ยใครอยากบินได้มามาบอกกูเดี๋ยวกูพาบินกันเอาเยอะๆ
กูกู
เอ่อ
เลย
โอ้โหระเบิดที่ท่วม
เฮ้ยโต
ฮะ
ว่าตอนเนี้ย เซิร์ฟเราเน่ามากอะโต
มันเละ มันเน่าแล้วมันเริ่มแหลกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาการเริ่มบูด
มันเกิดอาการเริ่มบูดแล้ว
ใครอยากบินมาอยู่กับผมนะเดี๋ยวผมสร้างให้เยอะๆเลย
ไหนไหนไหนขอบินขอบินอยากบิน
เออ
อันนี้
อยากอยากบินอยากบิน
ผมกำลังสร้างอยู่นึง
ต้องบินกันเป็นกลุ่ม
เดี๋ยววะ
คนไทยบินได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงพวก
เฮ้ย
เบาจังวะ
เบาอ่ะดังดังเนาะ
เป็นที่เอ้ยเป็นที่เป็นที่เป็นที่อะไรกูวะ ลำโพงกูเปล่า
โอ้ย
บางดัง
เป็นเป็นที่หูฟังกาก
เฮียบุญอะแม่งเบาสุดอะ
เอองั้นกูเพื่อนตั้งมาหนึ่ง
โอ้ โอ้
โหฟังนี้ก็ซื้อมาร้อยแปดสิบไอ้สัตว์จะมาดูถูก
เอ้ย
โอ้โห
ของใครวะของใคร
ผม
กูเนี่ย
กูกูจะไม่เกินร้อยยังใช้ดีเลยตอนเนี้ย
ซื้อมา เอาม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 า
ไหนชื่ออ่างนะแต่ทำไมตัวชื่อ อี อาร์ ครับ
ก็เรื่องมันนะ
โอ้โห
คือยุ่งแรงมันเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนกูยืนไหน
ไม่อยาก มาบินมาบินมาบิน
บายบาย
มาบินด้วยกันมาบินด้วยกัน
เฮ้ยไปด้วยกูไปด้วย
เพื่อนกันเพื่อนกันไม่
โอ้
เออ
หลุดออกนอกแบบแล้ว
โต โตหลุดแมปโต หลุดแมปหลุดแมป
กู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 
เฮียจอขาวเลยสัส โลกแม่งกว้างเกิน มึงขับอะไรกันเฮีย
หยิบตลอดแค่
มาโคตรไกลอะ
ไอ้เหี้ยกูแม่งแบบ
เอาเอา
เลยก้อนเมฆกับหัวกูอะ
กูพันสองพัน
หัวกูโดนก้อนเมฆนี่หัวกูแทบแตก
กูวายสองพัน กู
โตได้คลิปยังไงไอ้เหี้ย
อัดอยู่อัดอยู่ คิด
นั่นไง เฮ้ยโตโตดูนี่โต
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ยยังไม่ถึงข้างล่างเลยเนี่ย
อ่ะมึงหายไปไหนเนี่ย
ยังบนอยู่อยู่บนท้องฟ้าอยู่
เอ้ยเอ้ยเรามาตามหาไอ้โต
อุ้ยยืนตรงกลางพอดี ไอ้โตมายืนตรงกลางพอดีไง
ว่าเลยกูปิ้นไปไกลเกิน
ไอ้เฮบินสูงก็เพื่อน
มาแล้วกูมาแล้ว
อย่าเพิ่งดิกูกูขอเขียนคำนี้ก่อน
ตลกเหรอ ตลกเหรอ
เฮ้ยเรามายืนตรงกลางบินไปพร้อมกันเนาะ เอาว่ะ
เอาดิ
ฮะ
เอาดิ
เออ
กูไม่ยืนตรงกลางแล้วไปไกลกว่าชาวบ้านอีก
เอาแบบสูงก็สูงอ่ะวางเยอะเลย
เฮ้ยกูจะเขียนคำว่าคุยเหี้ย
มาต้องช่วยต้องช่วย
เฮ้ยเหี้ยกูพูด ไปอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยโต มาละ
มันเป็นอะไรอะครับไม่ต้องกลัวครับผมผมพูดไปต้องหลายคำยังไม่โดนเลย
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย มันอาจจะอ่านว่าตวย ก็เป็นได้ เออไอโต
ฮะ
เอ้ยลองขุดไปใต้ดินไหมเอาวะลองขุดไหมจะรู้ใต้ไม่มีอะไร
เฮ้ยมายืนตรงกลางเร็วมายืนตรงกลาง เร็วๆมายืนตรงกลาง เร็วๆมากันเร็วมาเร็ว อย่าเพิ่งเงียบเอ้ยมามายืนตรงกลาง
ไปเร็วไปเร็ว อ่ะเออ
รูดแมปอีกแล้ว
เฮ้ยนี่กูมาเที่ยวดวงดวงจันทร์เว้ย
มึงไวเหรอ
ไอ้เหี้ยกูรูดแบบเยอะ
ผมเจอดวงจันทร์นะตอนเนี้ย
เจอดวงใจโตอยู่นู่นเลยวะ
เออกูเจอดวงจันทร์อยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคลิปกูดิตอนนี้กูอยู่
สำหรับคนที่อยากเล่นกับเราวันเสาร์อาทิตย์มี live stream
ฮะปรึกษากูมั่งดิ
ย่างบินนี่เด็กกูมาบินอีกมา
พอแล้วกูยังไม่ถึง
เสาร์อาทิตย์นี้มีการ live stream ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้
ขี้เกียจอะไรครับ
ไอ้โต
ฮะ
เพื่อคนดูอ่ะ
ใครมันจะไปดูวะถามจริง
พวกพวกเรา
<coughs> พวกเราพวกเรา
ตกอีก
กูยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ยเพิ่งจะอยู่สองพันกว่า
ไอ้ยอดวิวตอนนี้รวมแล้วอะไร
นะวิวอ่ะพันพันสามเออฉลองพันวิวเลยตอนเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสฉลองเลยแล้วกัน
ไหนมึงไม่เห็นพันวิวเลยเฮีย
อ่ะคลิปนี้ฉลองพันพันวิวแล้วกัน
รวมมาเหรอเฮียไอ้มึงรวมแบบรวมจากคลิปแรกเลยเหรอ
ไม่ใช่มันจะมีบอกบอกอยู่ว่ามีคนเข้าเข้าเข้ามาดูแล้วกี่วิวกี่วิว มันจะมีบอกอยู่
มึงจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย
ใกล้ถึงพื้นแล้วถึงแล้ว
ดูไปด้วยมาร์คเต้นด้วย
<laughs> ทำไมกูมาไกลจังวะ อ้าวทุกคนหาย
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงอย่ามายุ่งกู
เก็บไปยุ่งแน่ทุกคนหายว่ะ บุญบุญบุญอยู่ไหนถึงพื้นยัง
ตื่นตั้งนานแล้ว
ปืนหาย
<laughs> บุญหายกูหาบุญไม่เจอว่ะ เอากูเจอแล้ว กูเจอแล้วสองตัว เอออีกตัวหนึ่งหายว่ะ
เอ้ยอัน
เฮ้ยแป๊บนึงนะวอลล็อก
ที่ไหนอะ
อีกคนนี้เกมซ่าแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะอ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
เย่
ไปผมจะเป็นเทพเทพเจ้าครับ
ทำไมมัน แต่มันขึ้นบนท้องฟ้าวะ
อืมมึงมึงสร้างผิดเปล่า
เออว่ะ
ของมันไม่มีคุณภาพก็ต้องจัดการ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ของมันไม่มีคุณภาพ อืมตรงไหนมันยังไม่ถูกระเบิดวะจะไประเบิดถึงที่เลย
หายากก็ตอนนี้เฮีย
หายากเลยเลยเหรอ
ใครแม่งเขียนอะไรวะเนี่ยโอ้ตายตายงี้ตาย
ใช้ใช้ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้แบนแบนเลยไหม
ใจเย็นเพื่อน แล้วมึงค่อยจากัน
อ๋อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องกัสเราเซ็นเซอร์
เดี๋ยวให้น้องกัดเซนเซอร์เออชิบหายแล้วไง
น้องกัดแน่ไม่เอ่ยด้วย ไม่เป็นแฟนใครนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กอก
เออกูโดนกูจะโดนมันด่าไหมไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมันไม่กล้าด่ามึงหรอกเชื่อกู
เออมันนี่เพื่อนโกงแต่ตั้งแต่ตัวเท่ามด
จริงเหรอได้ข่าว
ยันตัวท่านไข่ไดโนเสาร์
โอ้โห
กูกับมันนี่ เล่นหนังเรื่องเจ็ดประจำดอย
ฮะ <laughs> มีหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอ
มาตั้งแต่อยู่ ตัวเล็กก็มดอะ
อื้อหือ
นะ
ไปเลยดีกว่า
อ้าวแม่ใครบ่นวะน่ะ
<laughs> เฮ้ย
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 เสียงอะไรวะเฮ้ย
เสียง ออกว่าแล้วกูตกใจเสียงไอ้เหี้ย
ไม่เสียงมาโต
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยอะไรวะ
เสียงไอ้ไอ้เนี่ย
ใครมันเอามันมา
ไอ้ไอ้ WarRock เนี่ยแหละ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวโตโตน่ากลัวไอ้เหี้ยขนลุก
เออนะ มึงไม่หยุดกูกูไม่หยุดกูบึ้มไม่หยุดกูบึ้มอ่ะไม่หยุดกูบึ้มเลยฮะ
พักมันเหี้ยไม่รู้นะ
น่ากลัวชิบหาย
มาเยี่ยว
กูพีชีพตัวเองดีกว่า
มันมาเยี่ยว
พีชีพตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ย เอามาโหเอามาอีกไอ้เหี้ยไปแล้วไปเอากูไม่ชอบ
โอ้โห เฮ้ยมึงเอามันไปมึงเอามันไป
เฮ้ย น่ากลัวจริงไอ้สัตว์กูดีแล้ว
เสียวเสียวจังเลย
<laughs>
เสียงเสียวจัด
กูกูทนไม่ไหวแล้วเว้ยกูไปแล้วทนไม่ไหวแล้ว เชี่ยน่ากลัวว่ะ เชี่ยมันน่ากลัวว่ะ
ไปโตช่วยหมอนดิโต
ฮะ
เปิดหมอนให้หน่อย
อ่ะแป๊บนึง
ขอสักตัวนึงขอสักตัว
เอา hard เลย
โตโตเปิดมอนเนี่ยโอ้โหแม่งเพียบเลยนี่โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แม่งมากันเป็นตระกูลเลยอะ
เยอะก็ตะโกนกุ้ย โอ้โหเสียง
ผีหลอกไอ้เหี้ย
อีดอก
ผีหลอกไอ้สัตว์
เฮ้ยโตซิลแมน
ฮะมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูทำอะไรดู
โอ้โห
เสียงแม่งเสียวจัดอะไอ้เหี้ย
โอ้ยรำคาญโว้ยกูไม่น่ากูไม่กลัวกูอะรำคาญแล้วตอนเนี้ย
จะดูว่าตายทีละตัว
ทนไม่ไหวแล้วโว้ยตบ
ต่อแล้วบ้างมันกลัวอะไร
มึงกลัวอะไร
กลัวหัวคิปเอ้ยกลัวหัวคิปเปอร์
ใช่เหรอ กูรำคาญโว้ย เสียงมันเหมือนผีหวยหวยหวนอะ
อาโตมาดูมันกลัวแน่โต
ไหนวะ
ตรงไออัง
อะไร
ไอ้แม่มดโต
ไหนแม่มด เออเห็นแล้ว เออรู้เรื่อง อุ้ยแหลกแหลกแหลกจัดแหลกแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว แหลกแล้ว แหลกชิบหาย
โตเหมือนเราโปไว้เหี้ย
ไม่เหลือ
มันมองไม่เห็นเราไว้สัตว์ โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโปโป
อยากอยาก เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโป
เฮ้ยเฮ้ย
โปค่ะโอ้ย
เฮ้ยวินวินเทอร์มาจากไหนวะ
กูเสงแหละ
เอามันมาทำไม
เอ้ยอ้าววินเทอร์คืออะไรอ่ะ
ชิบหาย
คือเหลือโตตัวอะไรอ่ะ
มันคือบอสอีกตัวหนึ่งในเกมนี้
ไหนอยู่ไหนวะ
ดูชิบหายแน่อยู่เนี่ยตบตบอยู่เนี่ย
อยู่ไหน หน้าเราวอต
แน่ที่มันบินอยู่อะ
มาไงอ่ะเฮ้ยมาไงโต
กูไม่รู้ไอ้บุญมันเสกมา
กูเนี่ยคือเลยกูอันเชเลย
โอ้ยมันแหลกแหลก
โตไอ้บอสตัวนี้อยู่ไหนวะโต
ฮะอะไรนะ
ไอ้บอสตัวนี้อยู่แถวไหนวะ
ไม่รู้มันมันอยู่ในไหนวะบุญในนรกใช่ไหมวะ โอ้โหโอ้โหโอ้
เอาเอ้ยเอ้ยเอามันเอาชีวิตรอดเจ็ดเค
กูโดนมาลุมอยู่
ตายตาย
ไอ้โตแม่เพียนเอาชีวิตรอดแล้ว
ป่าเดี๋ยวกูเอาด้วยคนกูเอาด้วยคนเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยโตมันจะตายแล้วโตมันจะตายแล้ว
ชิบหายแล้วไงกูโดนแล้ว
โตป้องเป็นโซเลมอลไอ้โต
ฮะ
โคโซเลมอล
ปรับปรับแล้วปรับแล้วโอ้ยตายตายตายกูตาย กูตายกูตายชัวร์กูตายกูตาย กูตายชัวร์กูตายชัวร์ กูตายชัวร์ไอ้เหี้ยไปในไม่กี่วิเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
Got you Got you
ผมรู้สึกว่าพานนี้น่าน่าเบื่อเหมือนกันนะ
Got you.
มันมีคนบางคนเขาบอกเขาอยากจะถ่ายคลิปบอกอยากถ่ายแต่เขาไม่พูด ไม่ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
ไป
ใครบางคนแถว แถวเนี้ย
ไอ้เป็ด
ก็เขาเขาคงจะจะรู้
เฮ้ยเซ่เซ่มังกรนี่มังกรเอ้ยวินเทอร์มาอีกแล้ว
ขยันเอามาจริงจัง
อีเหี้ย
ขยันเอามากันจริงๆพวกนี้
เอ้ยเอามังกรมาด้วยนี่ก็เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้ว
เละแหละเริ่มเละแล้วเซิร์ฟกูเริ่มเละแล้ว
เอ้ย วินเทอร์จะตาย โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้แซ่บยังรอดไอ้เหี้ย มันอะไรจะตายวะเหี้ยมันตายใครดิ อเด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 วินเทอร์ไอ้เหี้ยวินเทอร์ไอ้สัตว์วินเทอร์ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่เห็นกูเว้ยไอ้เหี้ยกูโปไอ้สัตว์เนี่ยไม่ใช่บางกูโป ได้จริง report มาเหี้ย ตายแยะ มาแย้ว โต
ฮะ
มันมาแยะ นี่หมาหมากูค้าเล่นใช่ไหมวันเนี้ย
เฮ้ยได้ไปเด็ดอนุสาวรีย์เว้ย
ไปนอกโลกแล้ว กูจะไปนอกโลก
แล้วโตข้างล่างมีเจ๊อยู่เว้ย
เออ กูเห็นแล้ว โดนระเบิด โอ้ย โดนอัด เอา เอา เอา
ปิดหมอนนายๆปิดหมอนเลยปิดหมอน
ปิดมอนเลยใช่ไหมเรียบร้อย
เป็นเป็นการไร้สาระลีนะ
เฮ้ยบ้านนี่น่าเบื่อจริงๆ
นี่มันดูน่า
วันนี้มันดูน่าน่าเบื่อมาก ตอนแรกเราก็เล่นเอาชีวิตกะจะเล่นเอาชีวิตรอดกัน ตอนนี้เหรอไม่อยากจะบรรยาย เละทั้ง
โตตัดคลิปแล้วก็เริ่มใหม่กันด้วย
อะเอ้ยเดี๋ยว
ตัดคลิปเริ่มใหม่
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ตัดแล้วแล้วกูจะเลิกเลิกแล้วกูเล่นได้ได้แค่แป๊บเดียวเอง วันวันธรรมดา
อ่างเล่นเอาวะ ยัง
อะไร
ไปขอระ
เล่นเอาวะ
ระเบิดเป็นก้อนสุดท้ายแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
กูยงวนอ่ะเหี้ยกูจะบินเลยสัตว์
เฮ้ยนั่นมันเทพเจ้านี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมืดมืด ตกใจ ไหนอะต่อแล้วเว้ยก็สุดท้าย
นี่คือระเบิดก้อนสุดท้ายที่ที่เราจะไปแล้วป่ะทุกคนต้องมาเหยียบพร้อมกัน
นี่คือพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายและทีนะที่กูจะต้องลงคุณลงตี
มันไม่อย่าพูดออกสื่อพูดออกสื่อไม่เอาไม่เอา
เออว่ะเหี้ยเพื่อคุณลงเข้ามาดูอีกแม่
ไปแล้วบ๊ายบายจบแล้วระเบิดระเบิดก้อนก้อนนี้เสร็จ
อ๋อ
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า
อ่า
แล้วก็มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
ไปแล้วพรุ่งนี้จะกลับมาเอาชีวิต
นะครับ
ไป
รอดกันดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย
ไป
บาย
พรุ่งนี้